ถ้าเศรษฐกิจจะดีได้ การศึกษาก็ต้องดีด้วยถูกไหมฮะเพราะการศึกษาเป็นพื้นฐานทำให้เศรษฐกิจไปต่อได้ แต่จนถึงนาทีนี้คนที่อยู่ในระดับวงการศึกษาบอกเลยครับว่าระบบการศึกษาไทยต้องยอมรับเจอสามปัจจัยฮะอ่อนภาษาอังกฤษ พื้นฐานก็เปราะบาง แถมให้เด็กเนี่ยเรียนยืดยาวและยาวนานอยู่ในระบบ จนกระทั่งผลศึกษาออกมาแล้วครับจบปริญญาเอกในไทยสามสิบปีแทบจะไม่ได้ทำงานหรือใช้ให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพเลยนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda Accord อี เอช อี วี ถ้าเศรษฐกิจจะดีได้ การศึกษาก็ต้องดีด้วยถูกไหมฮะเพราะการศึกษาเป็นพื้นฐานทำให้เศรษฐกิจไปต่อได้ แต่จนถึงนาทีนี้คนที่อยู่ในระดับวงการศึกษาบอกเลยครับว่าระบบการศึกษาไทยต้องยอมรับเจอสามปัจจัยฮะอ่อนภาษาอังกฤษพื้นฐานก็เปราะบางแถมให้เด็กเนี่ยเรียนยืดยาวและยาวนานอยู่ในระบบ จนกระทั่งผลศึกษาออกมาแล้วครับจบปริญญาเอกในไทยสามสิบปีแทบจะไม่ได้ทำงานหรือใช้ให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับรองศาสตราจารย์ดรรัชชาติมงคลนาวินเป็นประธานคณะทำงานส่งเสริมและยกระดับสถาบันอุดมศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับสากลโอ้ชื่อแกยาวๆนะ <laughs> สถาบันนี้ชื่อยาวมากเลยนะฮะเปิดเผยเรื่องนี้ครับ คือมีคนพูดถึงว่าตกลงแล้วเนี่ยสถาบันการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งมาตรฐานและคุณภาพเนี่ยเราได้ปรับปรุงไปแล้วแค่ไหน นับตั้งแต่เกิดเกี่ยวกับเรื่องของกระแสการสอบเทสต่างๆในระดับก่อนจะเป็นถึงอุดมศึกษาหรือแม้แต่การจัดอันดับ สถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเช่นมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะจัดในประเทศไทยจัดเทียบระดับอาเซียนจัดเทียบระดับภูมิภาคอาเซียนจัดเทียบแบบระดับเอเชียหรือระดับระดับโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคำถามเกิดขึ้นมาตกลงเนี่ย มาตรฐานตรงนี้กับคุณภาพตรงนี้เราพัฒนาขึ้นได้ดีแล้วหรือยัง ทำให้รองศาสตราจารย์ดรรัชชาติมงคลนาวินเนี่ยนะครับแกก็พูดถึงเรื่องนี้ครับว่าถ้าพูดกันตรงๆนะฮะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพและมาตรฐานเนี่ยนะครับของสถาบันการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยไม่ขยับเลย นิ่งเลยฮะ นี่คนในวงการศึกษาพูดเองเลยนะครับไม่ขยับเลยและนิ่งเลยเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วก็บอกว่านี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้สถาบันการศึกษาในประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือแม้แต่เพื่อนบ้านที่ไกลออกไปเป็นเกาะแก่งเช่นอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ เขาถึงได้มีการปรับปรุงตัวเขาเองอยู่ตลอดเวลาและสังเกตได้ว่าจะเห็นการจัดอันดับของสถาบันอุดมศึกษาในประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามหรืออินโดนีเซียเนี่ยมีอันดับไล่บี้จี้ติกและบางแห่งบางสาขาสูงกว่า มหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับนี่เองก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขายกระดับมาตรฐานการศึกษาและคุณภาพการศึกษาได้สูงกว่าเยอะกว่าเท่าตัวเมื่อเทียบกับประเทศไทยนะครับเออ ถามถามท่านผู้ชมดีกว่าครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่าสามปัจจัยกระทบระบบการศึกษาไทยตอนนี้ อ่อนภาษาอังกฤษพื้นฐานก็ไม่แข็งแรงแถมให้เด็กเรียนยืดยาวและยาวนาน ท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งเอาส่งเลยครับ ส่งเลยนะฮะ ระบบการศึกษาไทยนะฮะต้องยอมรับสามปัจจัยถ่วงนะฮะ อ่อนภาษาอังกฤษพื้นฐานก็ไม่แข็งแรง แถมให้เด็กเนี่ยอยู่ในระบบการศึกษายืดยาวและยาวนานท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งเลยครับถ้าใครคิดว่าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยนะฮะถ้าใครคิดว่าไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ไม่เห็นด้วยมานะครับในฐานะประธานคณะทำงานส่งเสริมและก็ยกระดับสถาบันอุดมศึกษาไทยให้มีคุณภาพและมาตรฐานระดับสากล ดอกเตอร์รัฐชาติมงคลนาวินแกก็เปิดเผยเลยว่าทุกวันนี้ระบบการศึกษาไทยมีข้อจำกัดอยู่นะฮะและข้อจำกัดที่เห็นได้ชัดเลยคือสามอย่างด้วยกันทำให้การพัฒนาระบบการศึกษาไทยทั้งในแง่อันดับและมาตรฐานคุณภาพถึงไม่ได้ไปไหนไกลและยังอยู่คงที่นะครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัฐชาติมงคลนาวินบอกว่าข้อที่หนึ่งเลยข้อจำกัดเลยคือหนึ่งไทยเสียเปรียบด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ไทยเสียเปรียบด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะฮะและสิ่งที่เขามองต่อไปคือทำให้ไม่มีไม่มีอาวุธจะไปสู้กับคนอื่นนั่น อีกแล้วฮะนะครับข้อจำกัดข้อแรกนี่นะฮะอาจารย์ดรรัฐชาติแกมองอย่างนี้ว่าคือในอนาคตอันใกล้นี่นะฮะ แม้ว่าจะมีการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยและอัจฉริยะมากขึ้นเช่นปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เนี่ยนะครับมาใช้มากขึ้นก็ตามเนี่ยนะครับแต่ภาษาที่ใช้ในการสั่งงานเนี่ย มันก็มีทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนถูกไหมครับและภาษาพูดและภาษาเขียนที่ใช้คืออะไรครับคือภาษาสากล การที่คุณจะเข้าใจภาษาทางพวกเทคโนโลยีซอฟต์แวร์คุณจะเขียนโค้ดได้คุณก็หนีไม่พ้นกับภาษาอะไรที่เป็นด่านหน้าก็ภาษาอังกฤษอยู่ดีนะครับนะฮะดังนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะไม่ได้ประโยชน์จากการนำเอา เอ ไอ มาใช้เลยถ้าหากว่าคนที่ใช้นั้นไม่รู้ภาษาอังกฤษได้ดี ถึงระดับที่เป็นมาตรฐานนะครับโอ้โหนี่คือข้อจำกัดข้อแรกไทยเสียเปรียบด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะฮะ ต่อมาฮะข้อจำกัดข้อที่สองการศึกษาระดับพื้นฐานของประเทศไทยไม่เข้มแข็งและก็ไม่แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ทีนี้ถ้าเรากลับมามองดูคำว่าการศึกษาพื้นฐานนี่ก็คงต้องถอยออกมาก่อนจะถึงระดับอุดมศึกษาถูกไหมฮะก็ย้อนกลับไปคืออะไร ประถมต้นประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลายนะคงจะเป็นมุมมองของอาจารย์ท่านนี้ที่พูดถึงก็คือการศึกษาพื้นฐานของไทยนั้นไม่เข้มแข็งและก็ไม่แข็งแกร่งนะครับข้อจำกัดข้อที่สามเอออันนี้น่าสนใจเพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะว่าเด็กนักเรียนไทยเนี่ยอยู่ในระบบเนี่ย ยาวไป นานไปนะฮะจนกระทั่งกระทบกับอายุตอนจบและคุณวุฒิที่ได้ ซึ่งมันพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างนะครับข้อจำกัดข้อที่สามเนี่ยเขาบอกงี้ครับระระดับระบบอุดมศึกษาของไทยก็คือระดับมหาลัยเนี่ยนะฮะทั้งยืดยาวและยืดนาน <laughs> ความหมายคืออะไรทราบไหมฮะความหมายคืออย่างนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ คือในความเป็นจริงเนี่ย นักศึกษาไทยที่เวลาเรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะครับควรที่จะเรียนจบและเข้าสู่ตลาดแรงงานให้เร็วที่สุด ไม่ใช่ว่าไปใช้เวลาอยู่กับในมหาวิทยาลัยยืดเยื้อนานจนเกินไป ไม่ว่าจะการใช้เวลานั้นเกิดขึ้นเนื่องจากหลักสูตรที่นานเกินไปหรือเกิดขึ้นจากการที่ตัวนักเรียนนักศึกษาเองนี่นะครับเรียนก็ไม่ค่อยเก่งอาจจะซิ่วตกชั้นอยู่หลายปีบางมหาวิทยาลัยให้โอกาสเรียนแปดปีก็จะอยู่อย่างนั้นต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาจบมาแล้วจบไปไงฮะ อายุมากขึ้นมากกว่าอายุเฉลี่ยมาตรฐานที่ควรจะจบเร็วถูกไหมครับดังนั้นข้อจำกัดข้อนี้เนี่ยก็เลยทำให้เข้าข่ายที่เรียกกันว่าให้เด็กเนี่ยเรียนยืดยาวและยาวนานเกินไปที่อยู่ในระบบการศึกษานะครับนี่ อาจารย์ ดอกเตอร์รัฐชาติมงคลนาวินยกบทวิจัยตัวหนึ่งได้น่าสนใจนะครับเขาบอกงี้ครับว่า ตามการวิจัยเกี่ยวกับคุณภาพการศึกษาของผู้ที่จบจากสถาบันการศึกษาเขาบอกว่าช่วงที่พีคพีคคือจุดสูงสุดนะฮะช่วงพีคของคนที่จะเป็นอัจฉริยะหมายความไงทราบไหมฮะทำงานก็ประสบความสำเร็จเนี่ยช่วงพีคที่สุดคือจะอยู่อายุไม่เกินสามสิบปี แต่ปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยเรียนจนกว่าจะจบปริญญาเอกเนี่ยอายุเกินสามสิบปีไปแล้วนั่นหมายความว่าจบคุณวุฒิระดับการศึกษาไฮเอ็นสูงสุดปริญญาเอกจบไปก็ใช้งานไม่ทันนี่ โอ้โห แสดงว่า แสดงว่าอายุของการจบสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาเนี่ยไม่ควรเกินสามสิบจริงๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเราเรียนปริญญาเอกตอนนี้นะฮะเอาให้แบบเรียนอย่างเดียวไม่เคยทำงานไม่มีประสบการณ์ทำงานเลยเนี่ยนะครับก็ต้องมีน้องๆเนี่ยแตะแตะปลายปลายสามแตะแตะต้นต้นสามสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับระบบการศึกษาไทยเจอข้อจำกัดตัวถ่วงสามข้อหนึ่งภาษาอังกฤษอ่อนแอนะครับ พื้นฐานการศึกษาก็ไม่แข็งแรงและเด็กอยู่ในระบบยืดยาวและยาวนานเกินไปถ้าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยแล้วก็ส่งมานะครับดังนั้นไอ้ข้อจำกัดทั้งหมดตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้การปรับระดับพัฒนายกระดับการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยเมื่อเทียบเคียงกับระดับภูมิภาคและระดับโลกจึงยังคงอยู่กับที่ในมุมมองของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัฐชาติมงคลนาวินนะครับอ่ะก็น่าเห็นใจครับสำหรับการศึกษาประเทศไทยนี่จริงๆก็มีหลากหลายประเด็นที่เป็นทั้งดราม่าไม่ดราม่าเป็นทั้งของจริงแล้วก็เป็นทั้งความจริงซึ่งพอเวลารายงานสะท้อนมาเป็นประเด็นข่าวกันทีไรเนี่ยนะครับอุ้ยฮือฮากันทั้งนั้นเลยนะฮะ